สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับผมมีหอดถุงขนม
อืม อืมเป็นไดแดนเต็มเต็มๆบ่ฝัน
โอ้ยฝันมันก็เฮาตีเลขบ่แตกคือ
เฮียนหลังเก่าเนาะ
เออเฮียหนังเก่าเฮ็ดแต่สั้นนุ่ม
เออเฮียนหลังเก่าเฮ็ดแต่สั่นหลุม
สั้นเทิงบ่เฮ็ด
สั่นทั้งบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเด้เฮ็ดแต่สั่นหลุมแม่นบ่สั่น
บ่ได้เฮ็ดอ่า อ่า
เรื่องมันออกตัวเก่าเด้
ออกตัวเก่าเสยวันว้า
อืม นั่นล่ะจังว่าโอ้ย
ตั้งสอบ
ฝันฝันนี่ว่าเพื่อนฝันฝันแม่นโพด
อืม
แต่ว่าเฮาตีบ่เอาบ่เปลี่ยน อืมว่าเพื่อนว่า
เดี๋ยวนี้แม่น
แต่ว่าว่าเพื่อนว่าเลขหลักเข้าเขาอยู่หวะเนาะ
เขาเขาจะมันมาอยู่
เลข เลขหลักเขาอยู่
กับวิ่ง เออกับวิ่ง
อ๋อก็บ่ก็
ให้วิ่งหกกับเจ็ดเนี่ย
อืมเรื่องก็มีข่าววิรุธเป็นธรรมดา เอ้าอย่าบ่ได้ว่ากันไว้ซีเรียสงวดนี้ก็เอาไม่ตัวบอกไม่บอกจนมันถือคุณแล้วเนาะ
อือยังสั่นตัว
อืมบอกไปบ่เศร้าของซั่นตัว มันสิมีจังหวะอยู่สิมีจังหวะปู่เพิ่นสิให้จังๆอยู่
ไกลแล้วละ เขาพรรษาไกลแล้ว
อืมเขาพรรษานี่ล่ะถ้าเขาพรรษานี่น่ะเปลี่ยนเปลี่ยนได้งวดนี้ฝันอีหยังบ่ปะนี่
โอ้ยฟันเมื่อคืนว่านนี่
มันขึ้นตองวันบ่พ่อ
งานฟันมือต้องงวดเลย
ฝันอยู่มันบ่เป็นเลขเป็นเบอร์บ่ฮะนี่นี่ที่ไปพ่อแต่เป็ดอยู่หั่น
ฝัน จักสิเป็น จักสิเป็นบ่เป็นฝันว่าอัน มึงคือมาขอกูนำแต่เรียกว่าสั่น
อืม
ได้ฝันว่าน่ะ
เออ
โอ้โห
เท่าแม่นี่มาบอกเลย
โอ้ อืมอืม
มึงคือมาขอกูนำแต่ว่ามึงคือมาเลี้ยงกูแต่ว่าสั่น
อืม
เบื้องลูกกูตายนอนอยู่กองฟ้อนกูก็เลยลุกขึ้นมาเหมือนกันแล้วลุกขึ้นมานั่งเอามือนตุลุยลงไป
โอ้ เหมาะ
จากกองฟ้อนได้ไปจมขึ้นมากองฟ้อนเผาไหม
อืมฝันฝันเห็นไอ้เอาง่ายกับว่าฝันเห็นคนตายอยู่เทิงกล่องฟ้อนน่ะล่ะเนาะ
ฝันเห็นเท่าแม่
สรุปนะ
เออ
บ่คันมันสิตีเป็นเลขเขาก็ต้องฝันวางจัน
แม่น
อ่าเห็นฝันโซฝันเห็นศพคนตาย นอนอยู่เทิงกล่องฟ้อน
ศพคนตายนอนอยู่เทิงกองฟ้อน แต่เป็นแม่เจ้าของ
เออ
เล่าก็เลยว่า
อืม
มึงคือมาขอกูนำแถวเอกนะว่าสั้นเอามันกระเมิดเนาะเนาะว่าสั้นเนาะก็มาขออันตัวว่าสั้นเล่าสิลุกขึ้นในบัดพันมื่นตัวรวยร่วงกองฟ้อนลงไป
เออเออ อืม อืม โอ้
ก็เลยไปจมเล่าขึ้นมาใส่คือเก่า
บัดนี้กองฟ้อนนี่สิว่าจังไหนเนาะ
ฟองกับเก้า
บ่แม่นบ่แม่นหมายถึงว่าคนไทยเขาเจ้าเอิ้นหยังนะคนภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นหยังเพราะว่า
กองฟอน
นะ
ว่า <laughs> กองฟ้อนมัน
กองฟืนบ่
นั่นล่ะ อ่า
ที่เผาศพมันมันเป็นอิหยังอ่ะ
อังซีเด้อพ่อพี่น้องเด้อครับ ผมผู้ใดที่ฟังอยู่นี่ ผมจะอธิบายสู่ฟัง ผมบ่รู้ว่า อ่าเขาเจ้าเอิ้นหยังภาษาภาคกลางที่แน่ๆก็คือศพเนี่ยว่างอยู่เทิงกองไม้ที่พร้อมที่สิเผาเนี่ย คืออย่างประเทศอินเดียเขาเผาเนี่ย
แต่ เออคืออันเออ
อ่ากองกองไม้ที่จะเผาศพเนี่ยแถวบ้านภาคอีสานเขาเรียกกองฟอน
เออ แต่แต่โบราณนะ
อ่า
แต่คู่มือมันเผาเมมแล้ว
เผา เผาด้วยไม้นี่แหละเอาไม้มากองร่วมๆร่วมๆกันเป็นกองแล้วก็เอาศพว่างไว้
เออ เออ
เรียกบางคนก็บ่รู้เด้ต้องแม่
เทิง อ่า ในส่วนที่ไม่ที่ที่เอามาเผาศพที่เฮ็ดเป็นกองแม่นเขาเจ้าเอื้อนหยังภาคอีสานเอื้อนกองฟ้อนแต่ว่าภาคกลางเพิ่นเอื้อนอีหยังคือกัน
เออ
อ่าบ่บ่ฮู้กัน
ให้ FC ท้ายมานะ
เออถ้าให้ช่วยกันเนี่ยอ่าที่จริงแล้วเฮาบ่ฮู้ล่ะความหมาย
FC ออกมา <laughs>
เนาะ
เออ
มานี่คันตีเป็นเลขเฮาสิตีลักษณะใดบัดนี้
แต่ที่บ่ตีเป็นพศเกิดแล้วบ่หรือยังไง
ภาษาเราเกิดภาษาอะไร
พศแปดอ่าแปดสอง
แปดสอง
อืม
เที่ยวออกเจ็ดสองแล้วก็ที่ออกแปดสองบัดเนาะ
อืมอา
เออมีเหตุผล
อายุแปดสิบสี่ปีพอดี
แปดสิบสี่เนาะ
อ่า
อ่าเอาแปดสี่ก็แปดสองเท่านี้
เท่านั้นตัวบ่
บ่
อืม
สองห้าแปดสองบ่
สองสี่ตัวเนาะ
อืม กองกองบ่ตีบ่กองกองฟันเนี่ย
จังว่าน่ะสิตีเป็นหยัง
กองก็เป็นเก้า
บ่
ศพก็เป็นศูนย์น่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าน่ะ
นี่ตีไปจั่งซั่นบ่
มาแล้วมาได้อีกเนี่ยแต่เจ็ดสองมันก็ยังออกนี่
แต่เก่า แต่เก่าฝันเห็นพ่อเห็นแม่เห็นพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่ามันเป็นแปดเก่าดิ
เป็นแปดเก้า
อืม
อืม
แต่เก่าหวะเบิ่งทำนายฝัน
โอ
แต่อันนี้ฝันได้ไปเผาแล้ว
้ อืม
เผานี่ยักษ์สีอื่นวางนี่ยักษ์กองฟ้อนตกก้องกองฟ้อนในอุ้มขึ้นมาใหม่
อืมตกลงกับหมายถึงว่า
ไหลไหลลงอะนะ
อ่า ไหลลงไปก็อยู่ทั้งล้างเลขล้างนั่นแหละเขาก็ที่เขาล้างเพิ่นสิวางเสียที่บ่
เออ จักเหรอแล้วบอกว่ามึงคือมาขอกูนำแต่ว่าสัตว์
อืม
เอาขอตัวว่าสันเนาะแล้วนอนอยู่ของฟ้อนแล้วก็ตกลงไปก็อุ้มเล่าขึ้นมาเผาคือเก่าน่ะ
เลข อืม ครับ เลขคำนวณเฮ็ดไว้บ่นี่พ่อเรื่อง
เฮ็ดเอาเด้
เน
เฮ็ดเอา
เฮ็ดแล้วอันบ่
อืม
เฮ็ดแล้วคัดมีตัวคัดตัวหยังให้ไป เรียบร้อยเบิดไป
คัดออกมาแล้วเด้
เออบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาคลิปหลัง
อืม
อ่าคลิปนี้เอาความฝันก่อนเพิ่นเบิ่งมันสิเป็นยาวซะดอก
อืม
อ่าผู้เบิ่งก็ได้พระเจ้าฉีดเบียร์อ่านะครับมันยาวอะไรก็ได้ ว่าเพื่อนเขียนละไป ตัวเลข
อายุเพิ่นอะไรก็ค่ะ
แปดสิบสี่ใส่ข้าง
อายุแปด
แปดสิบสี่ปี
อืม
อันนี้พศเนาะสอง
พศเกิดสองสี่แปดสองบ่
แม่น
อืม
เจ้าฝันตองวดนี่สำคัญอยู่เดิ
แม่น
ว้ายบ่ว่าแหละเนาะมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่า
ขึ้น
ว่าเพื่อนฝันฝันแม่นอยู่แต่ว่าตีเอาว่าเป็น
ขึ้น ขึ้นเลขกัน ออกแล้วนะขอเพิ่นนี่ขอทั้งปูทั้งเฒ่าแม่นี่ล่ะทั้งเฒ่าพ่อ
อืมอืม ก็เลยฝันจังที่ล่ะที่
ก็เลยฝันจังซี่ล่ะ
อ่าเอา
ขอเพิ่นน่ะ
โชว์ FC นะเออเอา
อืมอืม
เอาตีซอยกันเด้อพ่อพี่น้องครับผมแอดกระเบิดจักจีว่าอังไหนเนาะให้ตีซอยกัน
กล่อง
มีความคิดเห็นจังไหนกับพินิจพิจารณาซอยกันครับ ผมแบ่งปันกัน อ่าอ่าผู้ใดคิดว่าจังไหนกันนั่นรถก็ว่ากันไป แต่ว่าที่แน่ๆก็คือจอมือจอเว้นพุ่นละอ่า หรือว่าค่อยจอมือจอเว้นพุ่นละค่อยสิมีโตที่ชัดเจนเนาะพอเรื่องเนาะอืมปูมันกับว่ามาให้ตัวเดียวคนแขนก็ยังตะกี้เนี่ยเนาะตัวเดียวพ่วงหมดนี่สิจังศูนย์สามเห็นว่างวดนั้นศูนย์สามเห็นบ่
แต่ก็ใกล้เขาพรรษาแล้วสามศูนย์มาแล้ว
เอองวดแรกที่พอเรื่องเทกนี่ฟันศูนย์สามเม็ดเดียวเด้
เจ็ดศูนย์
แม่น
ศูนย์สามเม็ดเดียวบนพร้อม แม่นบ่
แม่น
อ่าเห็นบ่
เอาหนึ่งหรือเอาเจ็ดใส่หรือไม่ออกเจ็ดศูนย์สามมันเนาะ
อ่า แต่ว่ามันก็
ก็นี่ก็ซ้ำเนี่ยตัวเดียวเท่านี้เลย
ปวดที่โอเนาะตอนเจ็ดศูนย์สาม
เหลือก็เลขตัวเดียวแปดสี่หล่นบ่
แปดสี่กับแปดสองตัวบ่
โอ้แปดสี่แปดสองสองสี่
อืมมันก็มีเท่านี้
เนาะ อืมนี่สิมาแปด
สองสอง
อ่าแปดสี่มันก็สองสี่แปดสองเลยเด้สันมันมันก็ลงตัวอยู่เลย
อืม
คู่กลางมันได้แล้วเด้นั่น
ได้เลย
สองสี่มันว่าสี่แปดกับแปดสองตัวคำว่าซื้อสองสองน้ำจับหัวกับไทยมาชนใส่กัน
อืม
อืมแต่ว่าสองสองเลขย่ายนั่งก็มีอยู่ที่สองสอง
มองนี่เหรอเรียนสอง
เลขบ่เบิ้ลดอกช่วงนี้ยังบ่เบิ้ลดอก
มันเบิดหมอก
ช่วงนี้เลขยังวนเบิ้ล
อืมนี่แหละมีเท่านี้ความฝันก็
อ่า เรียกตั้งนายกแล้วพุ่นละ
เตียวรถ
เลข
เอฟซีก็
ค่อยสินั่น
ฝันว่าเผาคนอยู่ของฟันเป็นอย่างตะเกาก็ท่านคนตาย
กองฟ้อนเก้ายัง
แต่มันบ่ได้อยู่ในกระโหลงนี่ท่านกระโหลงสีว่าศูนย์สี่อยู่
ปีซีมันคือ
แม่นศพศูนย์เนาะ
เออ
ศพศูนย์กองฟ้อนเก้าก็ยังว่าเก้าศูนย์นี่ระวังให้ดีก็ยังว่า
เนี่ยคือสินำแท้
มันออกอยู่เพราะปานนั้นแหล้ว มันเปลี่ยนไปได้เนาะ
เรื่องว่าตัวก็เผาแล้วก็ตกลงกองค้อนนี่จมขึ้นมาใหม่มัน
เออ เออฝันเที่ยเดียวเท่านั้นมันบ่ตั้งแต่ปุ่นมานี่
แม่น กับหัวก็ฝันมันก็เรียกหัวก็ออกได้สองหมื่นอย่างเงี้ย้
โอ
กับมือเรียกออกกันขึ้นเรียกออกแล้วก็ฝันนนเนาะ
โอ้ยก็ก็เท่นให้กับว่าสิพอได้ปั้นปูแหน่ว่าซั่นเลขตูเรื่องเขาพอได้ ปั้นปูแหน่ปั้นปูให้เพิ่นให้มันแล้วมันตัวแหน่ซั่นดอก
อืมมันสิเขาอยู่หรอกสิเขาอยู่ เพิ่นสิให้
แนวอื่นก็แล้วเบิดแล้วเนาะเหลือแต่รูปปั้นเพิ่นซื่อๆ
อืม งาม
ปั้นรูปปูเออหาพญานาค
นี่นะ
รูปปั้นพญานาคมาใส่ไว้ทั้งหน้าจัก
อืม
เออสักอันหนึงนี่แหละอ๋อมันก็บ่เป็นหยังดอกโอกาสจังหวะดีๆจังหวะแข็งๆก็สิมีอยู่ดอก
อืมจะคอยมีไปอยู่นะ
ว่าเพื่อนมั่นใจมั่นใจตัวใดวันนี้ระหว่าง82กับ84คิดว่ากับ24นี่พอเรื่อง
แปดสี่
เอา84เห็นบ่
อืม
84อ่า84เอาวงกลมนะนี่วงกลมไว้จังหน่อยนะวงกลมไปที่84เอา
อืม
วงกลมหมด
กูไม่รู้นั่น
อืมเอา
โอ้อยู่แล้ว
วง
เพื่อซอก
หกกับฝันเที่ยเดียวเนาะตั้งแต่เลขออกมาแม่นบ่
หัวก็นั่นน่ะ
อืมอ่าแต่พี่หน้าเอาครับพ่อพี่น้องครับ ผมผู้ใดอ่าคิดว่าจังไดเนาะในส่วนความฝันพอเรื่อง อ่าก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อครับ อ่า ในส่วนแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเรื่องนี่ก็ทางช่องให้เป็นแนวทางครับผม ให้พินิจพิจารณาเอา ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผม อ่า ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับผมแอดบ่ได้การันตีว่าที่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเด็กมันก็มีถือมีเผ็ดคันเฮาชอบเฮาก็จัดกันเฮาคัดเฮาก็ผ่านเด้อครับผม อ่าพินิจพิจารณาเอา อ่า มีความเป็นไปได้แล้วก็ความเป็นไปบ่ได้ท่อกัน ครับผมสำหรับตัวเลขเอาแคปหน้าจอไว้ครับผมอ่าเอาหลายคนก็สิมักอยู่ดอกเลขตัวนี้ก็ได้เนาะมันมีโอกาสเป็นไปได้ทุกตัวละเว่าแล้วก็ได้เอาเที่ยงเลยได้บัดนี้พอเรื่องกินข้าวหรือไปล่ะ
กินแล้วเร็วหั่น
อืมเอาเอากันเอาเอาวันนี้ก็สิรบกวนพอเรื่องซ้ำนี่เนาะ
ครับ
สำหรับตัวเลขก็มีเท่านี้เนาะเดี๋ยวจังไหน
ครับนี่เท่านี้แหละเดี๋ยวฝันจังไหนก็จังเอาอีก
อีกจัก อืม อย่าลืมโทรหาเด้อขันฟันมาจังไหนก็ได้
เออ
FC ผู้เพิ่นติดตามพอเรื่องก็ยังติดตามอยู่จังซี่นะอ่ะอันนี้ขอบคุณพอเรื่องหลายๆครับผมขอบคุณครับผม
ครับ